เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆ วันนี้เราจะพาทำแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นริบบิ้นสีแดงนะคะ ก็จะเป็นเลื่อมๆนิดนึง ก็ทำออกมาก็สวยงามนะคะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลย เราก็ตัดเตรียมริบบิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านค่ะ เสร็จแล้วนั้นเราก็นำมาพับเข้าค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดให้เป็นรอยเพื่อล็อกริบบิ้นเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาทำฐานสี่ค่ะ เราจะใช้เส้นที่สั้นอยู่ด้านบนนะคะ พอเราทำฐานสี่แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็ทำช่องใส่เหรียญค่ะ ก็จะพับเส้นสั้นตามแนวตรงนะคะ แบบนี้พับตามแนวตรงเลยทีละเส้น แล้วก็กดให้เป็นรอยเพื่อล็อกริบบิ้นเลยค่ะ เราจะพับทั้งสี่เส้นนะคะ พอเราพับแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาเส้นที่สี่ออกก่อน แล้วเอาเหรียญใส่ช่องนี้ค่ะ แล้วก็นำเส้นที่สี่ค่ะ สอดไปใต้เส้นแรกที่เราพับนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมาเราก็กลับด้านมาค่ะ ก็เราจะเอาเส้นสั้นพับเก็บอีกรอบนึงนะคะ พับเก็บตามแนวตรงเลย สอดเก็บแบบนี้ ก็กดให้เป็นรอยเพื่อล็อกริบบิ้นเลยค่ะเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็กลับด้านมาค่ะ รอบนี้เราก็ทำริบบิ้นแบบนี้นะคะ บิดขึ้นด้านบน แล้วก็โค้งลงมาข้างล่างแบบนี้ สอดช่องข้างๆค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเราจะทำเส้นนี้นะคะ ก็บิดริบบิ้นขึ้นด้านบน โค้งลงมา สอดช่องข้างๆจะทำแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะทำเกสรนะคะ เราจับมาหนึ่งเส้น แล้วก็เส้นทางด้านขวามือทับขึ้น เรียงกันทั้งสี่เส้น ให้ได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือขวาจับริบบิ้นหมุนค่ะ แล้วก็ใช้มือซ้ายกดด้านบน แล้วก็ใช้มือขวาค่อยๆรวบทั้งสี่เส้นให้เป็นแนวเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆหมุนให้ได้ประมาณสองรอบนะคะ เรียบร้อยก็จะประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำเกสรนะคะ เราเอามือซ้ายช่วยจับไว้สามเส้น ปล่อยออกมาหนึ่งเส้นแบบนี้ค่ะ ปล่อยออกมาหนึ่งเส้นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็หมุนริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ หมุนโค้งแล้วก็กลับมาแบบนี้ แล้วเราก็สอดไปใต้เส้นริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นจะออกช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็ดึงกระชับมาค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเราก็ปล่อยออกมาหนึ่งเส้นค่ะ ก็ปิดโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมา แล้วก็สอดไปใต้เส้นริบบิ้นช่องข้างๆตรงนี้ ก็ดึงค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะคะ แต่เราก็ยังไม่ต้องดึงริบบิ้นให้แน่นมาก ถ้าอันไหนมันสั้นไปเราก็ดึงกลับมาให้ได้ประมาณนี้ แล้วก็ดึงจัดกลีบอีกสักรอบนึงประมาณนี้ เสร็จแล้วเราจะทำขั้นตอนถัดมาค่ะ แล้วก็บิดริบบิ้นใต้เส้นนี้นะคะ แล้วก็สอดไปใต้เส้นเกสรที่เราเว้นเมื่อสักครู่นี้ ก็บิดโค้งมาก็กลับแบบนี้ เรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะคะ เส้นถัดมาเราจะทำเส้นนี้นะคะ ก็โค้งริบบิ้นมาสอดไปใต้เส้นเกสรที่เราเพิ่งทำตรงนี้ แล้วก็เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในเส้นเกสรที่เราทำเนี่ยค่ะ แล้วก็ม้วนกลับมาสอดไปใต้เส้นเกสรที่เราทำ แบบนี้แล้วก็ดึงกระชับริบบิ้น ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็มาจัดริบบิ้นอีกรอบนึงนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นำกรรไกรมาตัดเศษออกได้เลยนะคะเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ค่ะ